สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บูธ Mercedes-Benz นะครับ ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าในวันแรกของการจัดแสดงการจัดโชว์เนี่ย มีรถอะไรเนี่ยอยู่ในบูธของทาง Mercedes-Benz กันบ้างนะครับ ซึ่งรุ่นแรกที่เป็นไฮไลท์ของเขานะครับ อันนี้เป็น Mercedes-Maybach EQS หกแปดศูนย์ SUV นะครับ ราคาคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองล้านห้าแสนบาทนะครับ ราคาเนี่ยโหดมาก แต่ก็คือพรีเมียมสุดๆนะคันนี้การดีไซน์ความสวยงาม ความหรูหราเนี่ยคือก็ต้องยกให้เขาจริงๆ ในตัวของ Maybach นะ เพราะว่า Maybach เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ที่พรีเมียมขึ้นมาจากตัวของ Mercedes-Benz มาอีกทีอยู่แล้วนะครับนี่ครับรวมถึงตัวนี้ด้วยนี้เป็น Mercedes-Maybach เอส ห้าแปดศูนย์ อี Premium นะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านสองแสนบาทนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเป็น Maybach แล้วราคาก็ไม่ธรรมดา แต่ว่าความหรูหราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ อันนี้เป็นในตัวของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ อี คิว อี สามห้าศูนย์ โฟร์ แมติก นะ ตัวนี้ชื่อเต็มๆเลยเนี่ยคือ อี คิว อี สามห้าศูนย์ โฟร์ แมติก เอส ยู วี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ โอ้โห ชื่อนี่ยาวเลยนะฮะ ราคา ห้าล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ในตัวนี้ อ่า เนี่ยก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนาะ รถเปิดได้ไหมอ่า นี่รถเปิดได้ด้วย ดูภายในกันหน่อย นี่ตามสไตล์ของ Mercedes-Benz นะครับ แผงหน้าจอกลางเนี่ยต้องอันใหญ่ๆนะครับ มีถึง สาม จอเลยที่เห็นตอนนี้feeling ของอะไรก็ texture ดีอยู่แล้วนะของ Mercedes-Benz มีความพรีเมียมนะ ความหรูหรา อันนี้ต้องยกให้เขาจริงๆ ดูดีนะฮะในตัวนี้อ่าแล้วก็คันนี้นะครับที่บอกไป Benz G นะฮะ Benz G เราพาชมไปแล้วนะครับ ทั้งไอตัว จี ห้าแปดศูนย์ นะครับที่เป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็ตัวนี้เลยที่เป็นตัวของ จี สี่ห้าศูนย์ ดี เครื่องยนต์ดีเซลเราก็พาชมไปแล้วไปดูกันได้นะครับ ราคาโหดเหมือนกันตัวนี้ สิบสองล้านสองแสนบาท ตัวที่เป็นไฟฟ้าก็เหมือนกัน สิบสองล้านสองแสนบาทเหมือนกัน อ่ะ เนี่ยแต่ให้ดูคร่าวๆแล้วกันตัวนี้นะ พวกล้อนะฮะ ประตู ดีไซน์ก็ยังคล้ายเดิมเพราะมันคลาสสิกอยู่แล้วนะครับ เรื่องพวกนี้การเปิดปิดประตูก็แบบว่าต้องหนักแน่นนะฮะ นี่ เฮ้ยเบาไปด้วย นี่ต้องแรงกว่านี้ นี่ฮะ ความหนักแน่นของเบนซ์ G นะครับ นี่คลาสสิกบึกบึนนะฮะ ดูดีมาก อ่ะ อ่ะ อีกโซนหนึ่งนี่นะครับ ที่บอกไปมีตัวของ จี ห้าแปดศูนย์ มา อีกอันนึงเป็นตัว G-Class เหมือนกัน แต่เป็นเครื่องใหญ่เลย เป็น จี หกสิบสาม นะฮะ ตัวแรง ตัวตึงนะ ลุยน้ำระดับแบบ แปดร้อยมิลลิเมตรได้สบายๆนะฮะ อ่ะ อันนี้นะครับ นี่ตัวพลังงานไฟฟ้านะ ภายในเนี่ยสวยมากนะครับ ในตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเปิดประตูดูกันหน่อย นี่ เห็นไหมครับตัวพลังงานไฟฟ้าเนี่ย พวกการเดินด้ายอะไรเป็นสีน้ำเงินนะ มีลวดลายคาร์บอนมาด้วย สวยมาก อ่า นี่ นี่นะฮะ นะครับประตูต้องปิดหนักแน่นนิดหนึ่งอันนี้ก็จอดโชว์นะครับ บนทางลาดชันนะนี่เท่ๆอย่างนี้เลยเครื่อง วี แปด นะครับ จี หกสิบสาม คันนี้ก็สวยเท่ดุดันมากแล้วนี่เป็นรถครอบครัวเลย วี สามร้อย ดี นะฮะรถอเนกประสงค์เลยแต่ว่าเรื่องระบบความปลอดภัยความ luxury ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะถึงแม้ว่าจะเป็นรถตู้รถครอบครัวแบบนี้ก็ตามนะนี่ การดีไซน์อะไรก็จะดูผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยสังเกตไหมว่ารถที่โชว์ส่วนใหญ่บางทีหน้าตาดูแบบโฉบเฉี่ยวนิดนึงดูมีความทันสมัยหน่อยแต่อันนี้จะดูแบบมีความคลาสสิกนิดนึงนะฮะพวกโลโก้เบนซ์นะฮะเหมือนสมัยก่อนก็มีการติดตั้งมาให้อยู่แต่ว่าปัจจุบันอ่ะแบบนี้ก็ยังใส่กันอยู่นะฮะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในทุกรุ่นแค่นั้นเอง ครับตัวถัดมาครับเป็น Mercedes เอ เอ็ม จี ซี แอล เอส ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus นะตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับตัวนี้สีดำดุๆนะฮะเครื่องยนต์โทโบนะครับนี่กระจังหน้าอะไรต่างๆนะมาลองนั่งภายในกันหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้อ่า นี่ นี่อึ๊บอืม feeling ก็ มีความสปอร์ตหน่อยนะคันนี้ เนี่ยผมชอบแบบ feeling พวงมาลัยของเบนซ์มากเลยอ่ะคือ feeling มันดีมากเลยยิ่งตัวนี้เป็น เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับนี่หน้าจอกลางนะกระแสงการขับขี่เชื่อมมันขนาดใหญ่ลวดลายนะสวยงามเลยนะโห feeling พวงมาลัยคือแบบดูดิ เป็น feeling ที่แบบทำให้เราแบบอยากขับรถมากๆนะครับ feeling แบบนี้เนี่ยการเดินด้ายอะไรก็ออกแนวสีแดงๆนะตัวนี้ เอ เอ็ม จี นะครับ เนี่ยภายในที่เหลือก็ปกติทั่วไปนะแบบเป็นสไตล์ของ Mercedes-Benz เขาคือหมายถึงว่าไม่ได้แบบพิเศษไปจากตัวอื่นๆก็คือคล้ายๆกันแอร์วงกลมอะไรพวกเนี้ยการเดินด้ายนะชอบจริงตรงพวงมาลัยเนี่ยคือแบบหืม สวยจริงอะไรจริงนะครับต้อง ต้องยอมจริงๆอ่า นี่ ขยับไปจะเป็นตัวของ S-Class นะครับซึ่งชื่อเรียกเนี่ยก็คือเหมือนกับตัว Maybach เลยแต่แค่นี้ไม่ใช่ Maybach อันนี้คือ Mercedes-Benz S-Class เอส ห้าแปดศูนย์ อี Premium นะฮะเนี่ยราคา เจ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับในตัวนี้นี่การเปิดประตูเขาแตะนะฮะนี่ ครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับดูภายในกันนิดหนึ่งอ่า เห็นไหมครับนี่ feeling ก็แบบโหหรูหราเลยนะเนี่ยเปิดแอร์ไว้ด้วย อ่าก็จะดูแบบ S-Class มันก็คือรถแบบระดับ Luxury อยู่แล้วนะครับผู้บริหารนั่งอาจจะไม่ได้ขับรถเอง เพราะว่าด้านหลังก็มีหน้าจอมาให้สองจอนะฮะ เบาะหนังสีน้ำตาล Ambient Light คือ จัดเต็มหมด อ่าหน้าตาภายนอกยังได้ความดุความเท่อยู่นะครับเหลือรุ่นไหนไหมอ่านี่เหลือตัวหนึ่งเป็นตัวของ ซี แอล อี สามร้อยนะครับอันนี้เป็นรถคูเป้และสองประตูยังเหลือโชว์อยู่คันหนึ่งมาจอดอยู่ บริเวณมุมนี้นะอันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานเหมือนกัน อ่าตัวนี้ก็เบาะหนังสีแดงนะครับลวดลายนะฮะก็ออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตคูเป้นิดหนึ่งอันนี้ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ และนี่คือภาพรวมครับของ Mercedes-Benz และ Mercedes-Maybach นะครับที่ได้มาโชว์อยู่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ลองมาเดินดูเดินเล่นกันได้นะครับ งานจัดขึ้นจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปดูงานที่ไหนอีก หรือจะไปรีวิวรถรุ่นอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย